สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมทัศน์ปัสมุทรครับผู้ดำเนินรายการกับมูไลท์ตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับ EP ตอนใหม่ครับ
ยอต่อแถวเลยยอใส่ตู้เลยยอนั่นแหละ แล้วก็มาเขียนตรงนี้
วันนี้เราสัญจรมาที่วัดราชบูรณะ
ไม่เสียเวลาตั้งใจใส่ตู้ต่อแถวเลยยอเรียงคิวใส่ตู้ใส่ตู
จังหวัดพิษณุโลก เพราะ กระแสบ้ทเพลงวอนพระนางพญาองค์ใหญ่ของคุณเอกอานุภาพค่ายบ้านใหม่มิวสิก
ยอ ไม่เสียเวลาที่มากันเยอะเลยมากันเป็นแถวเลยเป็นร้อยๆ
ทำให้เกิดไวรัลนะครับ TikTok มีกระแสมากมาย
เราจะมาทามาด้านนี้โยมนะ
กับหลวงพ่อสำลีต่อยอดให้กับ
บางคนเราพุทธทางด้านจะมาเลย
ราชบูรณะนะครับ ทำให้มีคนนะครับ
เวลาโยมนะ
เข้ามาสักการะบูชาพระนางพญานะครับของกุวัดราชบูรณะ
การคุณงามความดีโยมก็ประกาศเรียก
แล้วก็มาลง มนต์ณมะมนนี่ไม่ธรรมดาขนาดว่าเช้าๆเนี่ยมีรถเข้ามาเต็มเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศในยามเช้าว่า
จ้ะ
จริงอย่างที่ผมพูดไหมเดี๋ยวมาติดตามครับกับมูไลท์ตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมทัศน์ พัสบุตรครับผู้ดำเนินรายการ AEC TV Channel ครับกับรายการมูไลท์ตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับที่ผมอยู่วัดราชบูรณะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเขาเรียกว่าทุ่มทุนสร้างนะครับในการมาถ่ายทำรายการนี้กว่าจะได้ พบครูบาอาจารย์นะครับหลวงพ่อสำลีสายมูสายไลท์ต้องติดตามนะครับว่า กว่าที่ท่านจะมาเป็นเขาเรียกว่าเกจิคณาจารย์รุ่นใหม่นะครับแต่ไม่ใช่ธรรมดาทีเดียวเพราะว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากๆนะครับเราต้องมาให้ได้แล้ววันนี้ผมรอเวลาจนถึงเวลานี้ครับตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับถ่ายอินเสิร์ตต่างๆมานะครับไม่ใช่ของเล่นๆเลยว่าท่านก็ทำภารกิจของท่านนะครับก็ไม่ได้รบกวนจนขอคิวท่านได้ช่วงนี้เดี๋ยวมาพบตัวจริงเสียงจริงของพระคณาจารย์นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสำลีครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
จ้าเจริญพรจ้า
ผม ครับ
อายุวันโนสุขังพลัง
ครับผมก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมทัศน์
สุขภาพแข็งแรงแรง จ้า
พัสบุตรผู้ดำเนินรายการ ตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมูไลท์ตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ AEC TV ทั่วโลกนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้มาเผยแพร่และประวัติหลวงพ่อแล้วก็ขออนุญาตนะครับสถานที่วัดราชบูรณะนะครับให้หลวงพ่อช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของวัดแล้วก็ที่มาของการที่จะมาเป็นเจ้าวาดณที่นี่เพราะทราบข่าวเบื้องต้นว่าท่านมาจากอีสาน นะครับ
มาจากอีสานนะ
ครับ
บ้านเดิมก็อยู่อำเภอบ้านหนองสังตำบลหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
ครับ โอ้มาจากนาแกนู่นนะครับ
จากนาแกเลยไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะ
ไม่ธรรมดานะครับ แล้วทั้งที่มีโอกาสที่จะไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดทางอีสานเยอะแยะมากมาย
โอ้มีโอกาสที่จะไป ใช่แทนที่จะไปวัดโน่นวัดนี้สารพัดวัดในเมืองไทยนี่ตั้ง
ครับ
3-4 หมื่นวัดแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันจะต้องมาอยู่ณวัดราชบูรณะแห่งนี้
ครับ ที่พิษณุโลกแห่ง
พิษณุโลกอย่างนี้อยู่ก็อยู่ไม่นานหรอกที่วัดนี้เป็นเวลา45
ครับ
ปี
<laughs> ไม่นานเลยนะครับ
45 ปีเฉพาะ
และกี่พรรษาครับประทานโทษครับพระอาจารย์
ก็46 พรรษาแล้ว
4 พรรษาเอานะครับ
เฉพาะเป็นเจ้าวาดแล้วก็36 ปี
36 ปี
36 37 พรรษาแล้วเป็นเจ้าวาดมากกว่าเขาในเมืองพิษณุโลกเลย
ครับ โอ
เพราะองค์อื่นเขาล้มหายตายจากหนีไปหมดอาตมา
้ คืออาวุโสเลยนะครับพระคุณเจ้าโอ
อาวุค่อนข้างจะอาวุโส
้
<coughs> ท่านมรณภาพไปหมด
แล้วพระอาจารย์เขาเรียกว่าเริ่มบวชเข้าบวชบรรพชาเมื่อตอนอายุเท่าไหร่
บรรพจารย์เมื่ออายุ15 ปีที่จังหวัดนครพนม
ครับ วัดไหนครับอาจารย์
วัดสะพานทอง
โอ
ตำบลหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
้ ก็คือบวชที่บ้านเกิดก่อน
ที่บ้านเกิดก่อน แล้วก็
ครับ
เวลาจะบวชเป็นพระก็มาบวชที่วัดบางสะพาน
ครับ
อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
ที่โลกอีกอ๋อวังทอง
ใช่
ครับ
เมื่อบวชแล้วก็เข้าย้ายเข้ามา อยู่ที่วัดดงข่อยตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกปี 2522 วันที่
ครับ ครับ ครับผม
22 พฤษภาคม 2522 อายุก็ 22 ปี
โอ
ก็ย้ายเข้ามาอยู่
้
วัดราชบูรณะ
ครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะรวมแล้วก็
ครับ
45 ปี
กี่พรรษาครับอาจารย์
พรรษานี่ก็ รวมจนจะนับไม่ได้อยู่แล้วพรรษาไม่ได้พรรษา
ไม่ได้ เอาเป็นว่าคือพระอาจารย์นี่คือไม่ได้ใช้ชีวิตของฆราวาสเลยเหรอครับ
ก็ 45 16 พรรษา ก็ไม่ได้ใช้เฉพาะตอนยังเด็กน้อยๆแค่นั้นเอง
ก็คือเป็นเด็กน้อยมาแล้วก็เริ่มบวชเลย
ก็บวชอะไร
โอ
หนีคอมมิวนิสต์มาก็มาบวช
้ ครับ แรงบันดาลใจของการบวชในช่วงนั้นคืออะไรครับ
แรงบันดาลในการบวชไม่มีอะไร
ครับ
ก็คือ ปู่เขาเรียกว่าตานะแม่ พ่อของแม่เสียชีวิตก็บวชหน้าไฟ
ครับ อ๋อ
กะว่าจะบวช15 วันไม่บวชนานหรอกนะก็บวช15
ครับ
วันแต่เวลาบวชแล้วก็ ไม่รู้อ่ะก็อยู่มาเรื่อยๆนะ
ครับ
จน <coughs> ถึงปัจจุบันนี้
อ๋อครับแล้ววัดราชบูรณะครั้งแรกที่อาจารย์มาเห็นแล้วก็มาดำริที่จะเริ่มต้นที่จะรับตำแหน่งหน้าที่ตรงเนี้ย
มาก็ไม่ได้ตั้งใจ
พระอาจารย์เจออะไรบ้างเหตุการณ์ต่างๆ
<coughs> มาก็ไม่ได้มีอะไรเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นโน่นเป็นนี่หรอกนะเพราะว่ามาพระอาวุโสก็มีเยอะเจ้าว่าสมัยนั้นก็เป็นเจ้าคณะอำเภอวังทองพิษณุโลกท่าน้ก็ไปรับมาให้มาอยู่แต่พระผู้ใหญ่ใช่
ครับ ครับ โอ ใครพระผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
<coughs> แล้วก็เป็นพระผู้น้อยก็
ครับ
ขอให้มาก็มาอยู่ก็สอนนั่นนั่นไปเรื่อยพอสอนไปองค์อื่นก็หนีจากกันไปองค์นั้นก็ไปองค์นี้ก็ไปแล้ว
ครับ ครับ
พระครูอนุโยคศาสนกิจวันลบโพสิทธิเดชท่านเป็นเจ้าอาวาสนะพ.ศ. 2526 ท่านก็มรณภาพ
ครับ คือเจ้าภาพเจ้าวาดองค์กร
มรณภาพก็อีกองค์ก็
ครับ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย